เลือกได้เลยค่ะ10 บาททุกไม้เลยนะคะ พี่ต่ายวันนี้ไม่งามเลยพี่ต่าย
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
นี่มาไม่แสบโรงอ่ะ เราต้องเรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวเขาไม่ให้ออกหรอ แสดงว่าเราทำไม่ดีไว้ใช่ไหม โอ้โห
ได้จะมานั่งร้องไห้
นี่อะไรเนี่ยพี่เบียร์ กล้วยเขาให้มา
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
เป็นไรแป้ง แป้งแล้วเห็น
เอาน้ำจิ้มไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
สวัสดีครับ
50 บาทจ้า เลือกได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
คุยกับใคร กี่ไม้ ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะ เลือกได้เลยค่ะ มาละ10 บาทค่ะ30จ้าเลือกได้นะจ๊ะแป้งน้อยทุกลูก10 บาททุกไม้เลือกเลย ค่ะสักครู่นะคะ จ้า
ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
ไม่ถึง
มันมาถึงประมาณคลอง12มันมาไม่ถึงคลอง11อ๋อเราอยู่คลอง11
โอ้
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
มันมาไม่ถึงหรอกแป้ง เลือกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
10 บาท 10 บาทจ้า ปิ้งสวยๆไม่อยากกินกันนะเดี๋ยวเจอของปิ้งใหม่ เลือกได้เลยค่ะ เนี่ยพี่ปูมันยังไงเนี่ยเดินกันแค่นี้
ไม่ไหวเนาะ
เลือกเลยค่ะ
ทั้งเดือนอะเดือนเนี้ย ทั้งเดือนจริงๆไหนจะโดนพายุโดนฝนโดนอะไร
จิ้มเลยนะคะ หนูเริ่มเหนื่อยแล้วนะพี่
ครับไว้ก่อนครับ
20 บาท ใส่ไปด้วยกันนะ เลือกเลยค่ะ ไม้ละ10 บาทค่ะ เลือกเลยค่ะ10 บาททุกไม้นะคะ ใส่น้ำจิ้มหรือแยกคะ
ครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
60 บาทค่ะแตงกวาหยิบได้เลยนะคะ
เอาเนื้อขึ้นมาอีก
ขอบคุณมากค่ะเลือกได้นะคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ10
เลือกเลยจ้า
บาททุกไม้นะครับ
หมูเอ็นค่ะ
เลือกได้รวมได้ไม้ละ10 บาทจ้า
ได้ค่ะ 20 จ้า
เนื้อลูก
เนื้อหมด
หมูอ่ะ
หมูยังไม่หมด
โอเค
มีเยอะ แล้วก่อนได้เลยนะคะ
มีคนมาเอาเนื้อไปด้วยเหรอ
เอ็น5 ไม้เนื้ออะไร
แต่คนมาเอาเอ็นไปนี่ เนื้อธรรมดาก็มีคนเอาอ่ะ
แต่เขาไม่มีเอ็น ไม่มีใครเอาไปแต่ว่ามันไม่มีเอ็นเขาก็แบ่ง เลือกได้นะคะ
ไปเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ10 บาท10 บาททุกไม้นะครับ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
10 บาท 10 บาททุกไม้นะครับ
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์มาเลย
เองใส่ก่อนเขา จะพูดนะตอนเดินเข้าไปหาครัวเลย แล้วคนนั้นไม่มาเหรอชื่ออะไรอ่ะ
เลือกได้เลยค่ะ
ชื่ออะไรที่ แม่ทำกับข้าวอร่อย
10 บาททุกไม้เลือกเลยค่ะ
ไม่มา โอ้ไม่มาเยอะเลย
เยอะมาก
แล้วคนที่เป็นนักกีฬามาไหม ตัวสูง
เอ็นหมูหมูล้วน เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้จ้า
ขอซื้อเสื้อต่อจากไบอยู่
แยกหรือจิ้มคะ
เอาโห ของแท้นะ ซื้อเขาเป็นนักกีฬาด้วย 1,500บอกเลย
โหยเบียร์ซัดจนลายเซ็นมันจะหมดด้วย
ครับไว้ก่อนครับ
อ้าวแต่มันมีลายเซ็นแท้
เขาถามว่า มีลายเซ็นพี่เพียวไหมอ่ะ
มี
มีลายเซ็นพี่เพียวไหม
บอกว่าชื่อเสียงหาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่มีในนี้ไม่ 20
มีใครบ้าง
มีเพียวมีบีม70 บาทค่ะ
ก็อะไรเนี่ย
แล้วก็ไอ้นั้นไงอนัชชา ใส่ด้านข้างได้เลยค่ะพี่
อันนี้พี่เพียว
จิ้มไหมคะ
อันนี้พี่เพียว
แวะเลือกกันก่อนได้จ้าอะไรเนี่ย
อันนี้พี่บีม
แล้วก็มีนั้นด้วย มีหัตถยาด้วย ไม่เอาน้ำจิ้มนะคะ
ปิดทีมชาติไทย ปิดเลือก
บั วมันเห็นเสื้อใบมันวิ่งไปบอกไอ้อาย
เนาะ
เลือกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
มี
เขาเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
คราวหน้าซื้อไป ใส่เอง
แล้วมันก็ถ่ายรูปให้แม่มันดูแล้วมันก็โทรหาแม่บอกว่าแม่อยากได้แม่บอกหาไม่ได้แล้ว
ค่ะ จิ้มเลยนะคะ
แม่หนูอยากได้
พูดอย่างนั้นโตแล้วพูดเหมือนเด็กเลย
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
แวะเลือกกันก่อนได้จ้าเลือกได้เลยนะครับ
สักครู่นะคะ
วันนี้มันใส่ชุดแอบเร็วมาก
สักครู่นะคะพี่ แป๊บนึงนะ
10 บาท10 บาทนะครับ
ซื้อเสื้อมาสอง
อันนี้ทอน450ก่อนจ้ะ
เสื้ออย่างเดียว
จิ้มหรือแยกคะ
ถ้าสั่งในเพจเขาอะก่อนที่เขาจะให้เซ็นอะน่าจะถูกกว่านี้อะแม่อยากได้ตอนนั้นเลย
ต้องวางเลยครับ แวะเลือกกันก่อนได้จ้า
ไปบอกความจริงพ่อทำไม
ใช่ว่าเราไปซื้อหน้างาน
50 บาท ไปบอกความจริงพ่อทำไม
10 บาททุกไม้เลยจ้า
พ่อเขารู้ที่ไหนวะ
พ่อก็ยืนรออยู่ไม่ใช่หรอ
แม่เขาบอกว่าฟรี
ว่า
แวะเลือกก่อนได้จ้า
ที่พ่อยืนรอแล้วแม่ถือมาแล้ว
จิ้มเลยไหมคะ อุ่น อุ่นแน่หน่อยพี่เบียร์
พ่อถามว่าเอามาจากไหนอะเหรอ
10 บาท10 บาททุกไม้นะคร
ได้เลยั
บ
น่ะไปบอกความจริงพ่อ
ขอโทษ
ค่ะ
react พ่อเป็นไงตอนนี้
โมโห หยิบไม้ให้พี่
แม่
ห้าไม้นี้จิ้มเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะ แม่
โอ้ยพอแล้วมั้งไบร์ท
ก็สี่ถุง
เท่าไหร่นะวันนั้นอะไบร์ทจิ้มเลยนะ200ใช่ไหม50 บาทจ้ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
ค่ะ
10 บาททุกไม้เลยจ้า เลือกได้เลยนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ
แป้งใส่เลยครับ ปิ้งใหม่ๆเลยครับอุ่นร้อนๆได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ เลือกเลยค่ะ ไปเทไป แยกหรือจิ้มคะ
กำลัง
2 4 6 7 8
มาเลือกกันก่อนได้นะครับ
90 แถมไม้หนึ่งค่ะ
ไก่ย่างจ้า10 บาทเลยจ้าไก่ย่างไหมจ้า10 บาทจ้า
100 บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะแตงกวานะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
อะไร คนไหน คนนู้นเหรอ
10 บาททุกไม้นะครับ
อ๋อเบียร์คนนี้แหละเบียร์ ชื่อลาเต้เก่งที่สุดในห้อง เก่งกว่ากัปตันด้วย
10 บาท10 บาทจ้าเพื่อนไหนเหรอ
เพื่อนที่เรียนพิเศษอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้ไปเรียนที่ครัวดีด้วยกันน่ะเหรอ
เออเออ จิ้มหรือแยกคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
ทำอะไรก็เป็น60 บาทจ้ะ ถูกไบหน้าเขาแบบไม่น่าเลยนะ
10 บาททุกไม้เลยจ้า
แตงกวาหยิบได้เลยค่ะจิ้มหรือแยกคะ แยก
หมูนะครับ สองชุดเหรอแยก แล้ว
ค่ะแตงกวานะ
หน้าเขาไม่น่าเลย
ไม่น่าจะแบบ40 บาทค่ะ
แยกทั้งหมดเป็น3ชุดโอเคครับ แยก3 ชุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ10 บาทเลยจ้า
3 ชุดเอาน้ำจิ้มทุกอันเลยปะ
แตงใส่ได้เลยนะครับ เอาน้ำจิ้มทุกถุงเลยนะครับ ครับ
บายถือดีๆมันจะโต
1,000ด้วยครับทอนด้วย
โอ้
แบงค์พัน
แวะเลือกกันก่อนได้นะคร
มันเหมือันเป็นการเร่งแม่อะแม่เหนื่อยนะ
บ 10 บาททุกไม้เลยจ้า
หน้าเขาเหมือนคนเล่นเกมเก่งอะ
เออเขาก็เล่นเกมเก่ง
ไปมัดหมูไป
แถมเขาเรียนเก่ง
นี่จ้า3 ถุงนะจ๊ะเดี๋ยวทอนให้นะ
ปิ้งใหม่ๆเลยครับ
เลือกได้เลยค่ะ
เขาทั้งเล่นเกมเก่งทั้งเรียนเก่งไก่ย่างจ้า10 บาทเลยจ้าเขาเก่งทุกอย่าง
ทอน850นับก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะเลือกได้เลยค่ะ
ยกเว้นอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
เก่งเรื่องไม่เก่ง
เก่งเรื่องไม่เก่งคืออะไรพ่อมุกอะไรเนี่ย
อ๋อ พ่อบอกเขาไปดิว่าหมายถึงอะไร
หมายถึงอะไร
ก็หมายถึงเขาไม่เก่งเรื่องการโง่ไง
ฮะ อ๋อ
แวะเลือกก่อนได้นะจ๊ะ
แล้วใครเก่งอ่ะ เดี๋ยวแล้วใครเก่ง
มะนาว มะนาว
ว่า
มะนาวมันบอกว่าอยู่ที่โรงเรียนมันเก่งที่สุดในห้อง
จริงว่าหนาโกหกหรือเปล่า ไบร์ทบอกไม่ได้เลยเพราะในห้องนั้นมีกัปตัน
ไปก็เก่งรองจากกัปตัน
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ10
ไม้ละ10 บาทค่ะ
บาท10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ จิ้มหรือแยกคะ ค่ะ
วิ่งใหม่ๆด้านนี้นะครับ
40 บาทค่ะแตงกวาหยิบได้เลยนะคะ
10 บาทจ้า
เลือกก่อนได้เลยค่ะ
น้ำจิ้มด้วยเนาะขอน้ำจิ้มด้วยครับ
ค่ะ50 บาทค่ะ เลือกได้นะคะ ขอบคุณมากจ้า เลือกได้เลยจ้า
10 บาททุกไม้นะครับ
เพิ่งจะ5:30เองเดีย
ไก่ย่างจ้า10 บาทเลยจ้าไก่ย่างไหมจ้า
เลือกได้นะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
เลือกได้เลยค่ะ ไปทำดีๆ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยนะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
เลือกได้เลยค่ะ เลือกเลยค่ะ
10 บาท10 บาททุกไม้นะครับ
ค่ะ
เลือกได้เลยจ้า
10 บาททุกไม้นะคะเลือกเลยค่ะ แป้งน้อยทุกลูก10 บาททุกไม้เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
40 บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะแตงกวาหยิบได้เลยค่ะ เลือกเลยค่ะ
ครับ
ไม้ละ10 บาทจ้า ไม่เอาน้ำจิ้ม
หมดแล้วนะ
20 บาทค่ะเลือกได้นะคะหมดแล้วก็หมดลูก
ถุงละ50 บาทครับ
ถุงละ 50 ค่ะอันนั้นเนื้อจ้า
เนื้อนะคะ
มีเนื้อมีหมูจ้า
ค่ะ
ไม่เอ็นค่ะ
ไม่เอ็นค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ เอาน้ำจิ้มไหมคะ ค่ะ
มีข่าวไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ
100 บาทค่ะแตงกวาหัยิบได้นะคะขอบคุณค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะคร บ
เลือกได้เลยจ้า
10 บาททุกไม้เลยนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
เลือกได้นะคะไม้ละ10 บาทจ้า ค่ะ
อันนี้อะไรเอ็นเหรอ
เอ็นค่ะอันนี้ร้อนกว่านะ เลือกได้เลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มไหมคะค่ะ
10 บาท10 บาททุกไม้นะครับ
40 บาทจ้า เลือกได้นะคะ
ไก่ย่างจ้า10
ค่ะ
บาท
เลือกได้เลยจ้า ไม้ละ10 บาททุกไม้นะจ๊ะ แตงกวาหยิบได้เลยนะ จ้า
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
ใส่น้ำจิ้มหรือแยก ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ ไม้ละ10 บาทค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆร้อนๆนะจ๊ะ
เลือกก่อนได้เลยค่ะ
50 บาทจ้า ขอบคุณจ้าจ้า จิ้มเลยไหมจ๊ะ เลือกได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เลือกก่อนได้เลยนะคะ
40ค่ะแตงกวานะคะ เลือกได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ กี่ไม้คะ แยกหรือจิ้มคะ ไม่เอาค่ะ40 บาทจ้า ขอบคุณนะจ๊ะขอโทษค่ะค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
และเลือกกันก่อนได้นะครับ
เลือกได้นะคะ เลือกได้เลยจ้า ไม้ละ10 บาททุกไม้เลือกเลยค่ะเบียร์ดูคน เลือกได้นะคะ10 บาท10 บาทเลยจ้า ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยนะคะ เลือกได้นะคะ
ยังไม่มีคน
ยัง โอ้ยมีแล้วเคยมีแล้ว
มีแล้วเหรอ
เออ เคยมีแล้ว
ว่าอะไร
เลือกได้เลยค่ะ
ว่าอะไร
ว้าว
แกจะกินเลย
เอาไหนเลือกมาเร็วๆ รอด้วย เร็วๆกินเอาดิของเราอ่ะ
เลือกได้เลยจ้า
เอาเอ็นเนื้อด้วย
ก็เนี่ยเอ็น ก็เนี่ยเนื้อล้วน
ใช่จ้ะข้างหน้าเนื้อล้วนอันนี้เอ็นเนื้อจ้ะ
เอาค่ะ แค่กินอะไร
เลือกได้นะคะไม้ละ10 บาทค่ะ
เลือกก่อนนะครับ
แยกหรือจิ้มคะ
อ่ะแยก
แยกนะคะ เลือกได้เลยค่ะ นี่จ้ะ แตงกวาหยิบได้นะ เลือกเลยค่ะ มา
เอาได้อีก เร็ว หยิบดีๆ
ไม้ละ10 บาทนะครับ
จิ้มหรือแยก ค่ะ อันนี้60 บาทจ้ะแตงกวานะคะ เลือกได้เลยค่ะตังทอนจ้ะ ค่ะ
บาททุกไม้นะครับ
เลือกเลยจ้า จิ้มนะคะ
อะไร คือยัง
20เอ็นหมูค่ะ ขอบคุณค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยครับ
10 บาททุกไม้เลยค่ะ
10 บาททุกไม้เลยจ้า
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่รวมกัน เอารวมกันนะ
แยกค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้นะครับ
3 6
เลือกได้เลยครับ
8 นะ แยกน้ำจิ้มเนาะ อ่ะ พี่แถมเนื้อไปไม้หนึ่งอ่ะ
10 บาท10 บาทจ้าเลือกได้นะครับ
เลือกได้เลยค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆร้อนๆด้านนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ จิ้มเลยไหมคะ
10 บาททุกไม้เลย
ไม้ละ 10 บาทค่ะ เลือกเลย
เลือกได้รวมได้เลยครับ
10 บาททุกไม้ค่ะ เลือกเลย
10 บาททุกไม้เลยจ้า
เรียบร้อยจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ อันไหนเอ่ยจิ้มไหมจ๊ะ
แวะ ขอหยิบแตงกวาหน่อยนะลูกนะ ครับ
สวัสดีครับ
เลือกได้เลยค่ะ 30ค่ะ ขอบคุณนะคะ เลือกเลยจ้า ขอบคุณค่ะ10 บาททุกไม้ ได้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 
ก็อันนั้นแหละครับไม่มีเอ็น จ้ะ
อันนี้จิ้มเลยไหมคะ ค่ะสักครู่นะคะ30ค่ะ เดี๋ยวหนูไปใส่ถุงให้นะคะ
ของหนู5 ไม้หรือ6 ไม้ลูก
ขอบคุณค่ะ
5
2เนาะ เอาน้ำจิ้มไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันไหนจ๊ะ
แล้วก็ได้เลยนะคะ
อันนี้อุ่นหมดแล้ว อันนี้แยก ถุงละ50ค่ะ อันนี้5ไม้ก่อนนะคะ เป็น100 บาทนะคะ อันนี้ด้วยใช่ไหม เป็น80 บาทค่ะ สักครู่นะ พี่
เลือกก่อนได้เลยค่ะ
นับก่อนนะคะ เอาน้ำจิ้มด้วยเนาะ
ให้หนูเดินตาม
50 บาทค่ะ ค่ะใส่น้ำจิ้มเลยนะ
เลือกได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เอาน้ำจิ้มไว้ตาย
จ้า นี่จ้า
ของพี่เขาได้ยัง
ได้แล้ว950นับก่อนนะคะพี่ขอโทษนะคะรอนาน เลือกได้เลยค่ะ มาแล้ว10 บาทค่ะ
แต่ละคน ไม่ใช่ไม่มีลูกค้าเราเลย ขนาดทักก็ยังถามว่าไม้ละเท่าไหร่คือแบบ ไปอยู่ตรงไหนมาวะเนี่ย
เลือกได้นะคะ ค่ะแยม เยอะ เลือกได้นะคะ ทำไมอะลูกเดี๋ยวมันก็ร่วงทำไม
ไม่ต้องไปจับหรอกจับแล้วจะได้อะไรบอกว่า เล่นเฉยๆสะใจเห็นไหมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เออไม่ใช่ว่าจับได้แล้วมาแลกตังค์ได้หรือว่าอะไร
เลือกได้เลยค่ะว่างใช่ไหมหันไปให้แม่ไป จะได้ไม่ว่างอ่ะลูก
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
เลือกได้เลยค่ะ
เท่าไหร่ละ
เลือกได้นะคะ
เวลาเราทำอะไรผิดพลาดเราจะพูดนะว่าเจ็บ
10 บาททุกไม้เลยค่ะ เลือกได้เลยนะจ๊ะ เลือกเลยจ้า
วางไว้ไม่ เข้าใจไหมเนี่ย เออตัวเองไปโดนเองแบบ
ไปเลี้ยงแหลมเม็ดให้หน่อยลูกปะ เดินออกไปหน้าร้านแล้วไปเลี้ยงแหลมเม็ดลูก